ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ตี 5 กว่าๆ มาฮอดแล้ว แต่ถ่ายน้องมาครับ เอฟซี บ่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ถึงแล้ว บรรยากาศก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็มีเปลี่ยนแปลงแหน่เล็กน้อย ผู้เพิ่นว่าสิมาถ่าเฮา มาเฮาได้มาถ่าเพิ่นแล้วบัดนี้ ภาพบรรยากาศ ตลาดสดกุมภวาปี ก็สิย่างเข้าไปพาเบิ่งเยี่ยมชมตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตอนนี้ฮอดแล้วพี่น้อง กำลังย่างไปหารถน้องมารับพอดีเลย เป๊ะ สิพาไปซื้อปลาแดกเหรอ ใส่รถเด้ซะ อ๋อ ใส่อาวเด้ซะ อาวเด้ ตกว่าฝนนี่ ฝนคือลงเม็ดวะ โอ้ มาฮอดแล้วครับเนี่ย โอ้ย บิ๊กโจ เอ้ย คักขนาด ยังหล่อคือเก่าบ่ได้บัดนี้ พี่น้องจำเพิ่นได้บ่ สิได้เป็นพ่อเฒ่าคนเลยเด้บัดนี้ <laughs> เวิร์กรบกวนเพิ่นขนาดนี้วะ เดี๋ยวถ่าจะเข้าเนาะสันเนาะ ฝนลงเม็ดไหมนี่แหม ตกแฮงบ่ บางแลง
บ่
บ่ ไอ้นั่นมันคือว่า โอ้ย เป็นตมเบิดแล้วพ่อลุง เพราะว่า
ยามเช้า
หมู่บ้านเนี่ย ได้นอนบ่ล่ะนี่ ถ้าไปค่อยไปยิ้มไหมก็ได้ ว่าสิพาไปเบิ่งตลาด บ่ได้ไปดอกพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวให้น้องไปซื้อนั่นแหละก็สิได้กลับ เข้าในรถดีกว่าเว้ย บ่ไหว เอายังค่อยไปพ้อกันอยู่ตลาดศรีธาตุเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้มานี่บ่ได้ไป ไปเบิ่งตลาดอำเภอบ้านเจ้าของ เบิ่งบรรยากาศกว้างๆ เอา แค่นี้แหละครับ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการเด้อนะครับ มื้อนี้มาฮอดเฮือนฮอดซานเจ้าของแล้วล่ะ ในรอบหลายปีเนาะ ทันได้ลงไม้ลงมือเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งหน้านะครับ มีตั้งแต่พี่น้องตุ้มโฮมกันบุญบ้านก็ส่ำนี้แหละ มานะครับ มาเบิ่งมาแยงนำกัน แม่บ้าน นี่ละหม่องอยู่หม่องเซา หม่องตัดใส่แห่แพใส่บือก็ได้ ผู้ใดอยากฮู้อยากเห็นหลาย เบิ่งเอาบาดนี้ มาโทมงานมื้อนี้สิพากินก้อย หมู่เจ้าเคยกินก้อยหมูคือบ้านหมู่ข่อยบ่ เฮ้เพื่อเวอร์เกือบจักบาทเนี่ยเป็นตาสั่ง อ่ะ จังติดตามตอนต่อไป มีหลายตอนหลายขั้นหลายวรรค แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว โอ้ย นั่นเฮ็ดเล่นๆ ไปดอกเด้ เฮ็ดเบิดซุแนว ยูทูบ อันนี้เสี่ยวเด้อครับเด้อ นะครับ สัมภาษณ์นะครับ เจ้านาย เป็นจังได๋ซุมื้อนี้ เฒ่ากว่าเก่าแม่นบ่
บ่ปานใดวะ กินเหล้าบ่ได้วะ บ่ปานใดวะ
แม่นบ่ เซาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่เซามันตาย
เอาเหรอ สั่งว่าแท้
กินมันตายแล้วว่างั้น
เกือบแม่นเขาเจ้าได้ผู้อื่นมันยันที่นอนแทน นั่นเด้ ว่าแหละตัว เอาพี่น้องเว้าคุยกันเว้านัวหัวม่วนไปกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คุยกับเสี่ยวบ่ได้พ้อกันโดน เอาเตาเฮามีส่ำนี่บ่ แก๊สเฮานี่บ่ ภาพบรรยากาศ เกือบเจ้าได้ผัวใหม่เนาะแม่เสี่ยวเนาะ <laughs> ว่าซั่น <laughs> ป๊าด บ่ได้พ้อกันโดน มารอบนี้ไทเฮามีแต่ผู้หน้ารูปไข่เบิดเนาะ กลมอุกลุกอยู่แต่ละคนนี่ อันที่ฟักบ่หั่นบ่ครับนี่เลย อันดิบบ่ มันบ่มีบ่ซะ เอาไว้อยู่บ่ เอามาไว้แล้วบ่ จักแล้วก็บ่ทันมีผู้ปรุงบ่ อันเห็นมีดเห็นพร้าก็ AI ก็อย่าตัดกูเด้อ มึงอย่าปิดกั้นกูเด้อ ฮู้จักวันงานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ปิดกั้นเพราะว่ามัน
อันตราย ภาพรุนแรง คันบ่สับเสี่ยวยังกินแหนเอาคือสิงโตนี่บ่ เนาะ
เพราะว่ามันทารุณสัตว์ว่าซั่น
โอ้ยเนาะ พี่น้องว่าสิลอยเลือดหมู กะเมื่อกี้ซิมไปแล้วคำหนึ่งดอกว่า คือสิบ่เป็นโรคหูดับดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผู้ใดเอิ้นก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเลย <laughs> เอาจวดๆ นำกันพี่น้องมา
ทางบ่โอ้ล่ะ โทรศัพท์บ่มักเด้ เดี๋ยวปิ้นมาทางข่อยเด้อ ไปเห็นนั่นเขาดูเดือดย่างข่อยก็รี
ผู้ใด ผู้ใดดูเดือด
บอกว่าอยู่มันกินได้อยู่ว่าอยู่รุ่นพุ่นว่าซั่น เอ้า เขาปิ้งเด้
ดูเดือดจ้ะ
โอ้ ไม่กินข้าวเดี๋ยว
อ้วน
ไปไปเนาะ
ได้เงินไปนี่
ก้อยหมูในรอบ 20 ปีพี่น้อง
ได้เงินเป็นนะ
ยังมาเขาเจ้าว่าเป็นโรคหูดับ สิแม่นบ่ แม่นบ่เอ้ย ฮะ เจ้าว่าหยังเกาะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยัง เพิ่นกินกันอยู่ เพิ่นกินกันอยู่ครับ ว่าเป็นหยัง
จางบ่
จางบ่ ว่าจางอยู่เด้
ว่าซั่น
นั่น เห็นบ่
มาจางใส่เอา
น่ะ เห็นบ่
คือกันก็อยากกินลิ้นเอา อยากเมาลิ้นเอง มาแก้
เอาให้ลูกกันมา
อ้าว
ใจ มีแต่เอิ้นบ่ยับเอากูบ่ว่าอีกแล้วเนาะ
เจ้ากินนั่นเด้อ
กูว่าแล้วไม่เจอของแท้
เอาล่ะ เอาเข้าไปให้ลูกให้หลานเนี่ย เอา
กัดก้นมัน
จะมีล่ะ ผู้ลางคนก็อายกินพี่น้อง ครับ
เจ้านั่นล่ะอยู่ใกล้เจ้าอยู่
มาเบิ่งผู้เฒ่าให้กันเว้าพื้นกันพี่น้อง อันนี้มีแต่ป้าๆ ยายๆ ครับมื้อนี้
เอาปออ่อนมาได้ เอาโต๊ะเก้าอี้มานำกัน
เออ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้เพิ่นห่อข้าวต้ม มื้ออื่นนี่ว่าสิเป็นมื้องาน มื้อนี้บ่าวเพชรสิบ่ได้ไล่หลาย เอาน้อยๆ ให้เบิ่งนะครับ
อย่าฟ้าวมาไล่
บรรยากาศอบอุ่นพี่น้องเฮา
เพิ่นมาหลาย อย่าฟ้าวไล่ ไปมักไม่ว่ามันตกบ่แน่
โอเคครับพี่น้องเป็นพยานเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับ มีเจ้าภาพใจดีสิเหมาไอติมพ่อค้าเพิ่นมื้ออื่นนะ เลี้ยงแขก มากินมาร่วมนำกันนะครับ จวดๆ อันนี้รถเครื่องเสียงมาแล้วครับนี่
เบอร์โทรเพิ่นบ่มีติ
นี่เด็ดน้อยๆ นะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ ไพวันซาวด์นะครับ ร่วมด้วยกับงมซาวด์มิวสิกนะครับ ร่วมกันวันนี้นะพี่น้อง บัดนี้บ่าวเพชรบ่ได้อัพคลิปสองมื้อ ย้อนหยัง ย้อนยากเด้อพี่น้องนะ นี่เลย เหลือแล้วเฮ็ดหยังนี่ เฮาเฮ็ดส้มเนี่ยเนาะ แบ่งกันไปกินตัวบัดนี้
เพี้ยอันบักใหญ่
พี่น้อง ห่อละ 10 บาท พอซื้อบ่
หาใส่ได้
หาใส่ได้นะครับนี่ อันนี้เว้าเดียวหยอกเด้อ ไว้ถ้าไปเพิ่นสิว่ามีผู้ทักเพจมาว่าเอามาซื้อแน่ว่าติ
10 บาทสามเที่ย
เออ เนี่ยครับ อันนี้เบิดแล้วบ่เนี่ย เหลืออีกจักหม้อ เหลืออีกบ่
เหลืออีกอยู่จ้ะ
สี่หม้อบ่แม่นบ่
สาม สาม
สามหนึ่งบ่
สาม คั่นสามหม้อ อันนี้ก็มีกับอีกหม้อนึง คูณสามหนึ่งวนหม้อ
เออ เหลืออีกสามหนึ่งแม่ก็สิว่าเดี๋ยวมันปิดอยู่แม่ ป๊าดโธ่ นั่นได้ไปใส่ <laughs> เอาครับ นี่แหละ จังซี่ละเฮาก็ได้ เดี๋ยวสิไปกินอ่างดอกเด้อพี่น้องเด้อ